สวัสดีครับวันนี้พวกผมซาร่าก้าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครอัลฟานะครับในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางอัลฟาได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางอัลฟานะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางอัลฟาได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางอัลฟาได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือรูบี้นะครับก็เพราะตัวละครรูบี้นะครับมี CC ที่เยอะอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาอัลฟาเข้าไปเปิด fight หรือว่าเข้าไป ulti ใส่นะครับก็อาจจะทำให้โดนขัดจังหวะจากรูบี้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือรูบี้สามารถรวบและ flick ได้นะบอกเลยว่าถ้าโดนจังหวะดีๆนี่อัลฟาอาจจะไม่ได้ออกจาก fight นะครับผมตัวละครต่อมานะครับนั่นคือป่าเสียนะครับก็เพราะตัวละครป่าเสียนะครับมีตัดเลือดในตัวนะก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอัลฟาเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างแรงนะถ้าเราไม่มีตัดเลือดเนี่ยอาจจะทำให้อัลฟาเล่นสบายเกินไปนะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวละครอัลฟานะครับค่อนข้างเก่งมากเลยนะใน fight นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางอัลฟาได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางอัลฟานะครับผมไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับกรอบโบราณวายุพิภพและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้แก้ทางอัลฟานะครับไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับโล่ผู้พิทักษ์ง้าวทะเลคลั่งคทาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางอัลฟาได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางอัลฟานะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าตัวละครอัลฟานะครับจะไม่ได้ว่องไวอย่างแฟนนีโนแลนหรือว่าหลิงนะ แต่ก็ยังเป็นป่าอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับในเรื่องของ damage แล้วก็ความค่อนข้างเร็วนะสำหรับตัวละครอัลฟานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มม่วงนะครับ แล้วก็ไปจบ buff ส้มนะ เพราะว่าตอนนี้เราเจอแฟนนีด้วยนะครับ ก็เลยให้ไทเกียวดักไว้ที่
01 が私のナンバーです。
buff ส้มนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแฟนนีทุกคนเขาจะมาที่
残念ながら、
buff ส้มนะครับ
私は一番目ではありません。
ก็แค่ว่ามันมีโอกาสที่เขาจะมานะ ก็เผื่อไว้ก่อน
レータは私の唯一の仲間です。
และน่าจะไม่มานะครับ ไม่มาเราก็ฟาร์มสบายๆครับ
目標位置を確認。
เดี๋ยวเราไปจบเลนบนนะครับเราเริ่ม buff ม่วงก็จริงนะครับ
レータが偵察に向かっ
แต่ไม่จำเป็นที่ต้องไปจบเลนของ buff ส้มนะ มันก็อยู่ที่เราเลือกจะเดินเกมในเกมนั้นๆนะครับ ว่าจะเดินยังไงนะ
追跡、前進、
คิมมี่น่าจะขึ้นไปครับ
そして殲滅。
โอ้เลนบนเราโดนแบบโลจัดนะ เพราะว่ามีคูฟ่าแล้วก็ฮานาบินะครับ ยังไงก็ต้อง4ก่อนครับอัลฟา
半端なサイボーグのくせに。
ไม่งั้นเล่นลำบากแน่นอนนะ แล้วถ่ายพลาด งี้ถอยดีกว่านะครับและแฟนนี้ไล่สุดแต่เจ็บนะ
01が私の
ยังดีนะที่ได้คูฟ่ามาตัวหนึ่งนะ
人は主への絶対的な忠誠です。
เมื่อกี้คิมมี่เขาเสียฟิกนะ แต่ยังไงก็เข้าต่อไม่ไหวนะครับ แฟนนี้เขาไล่มาด้วยนะ รอดเปล่า แต่ลึกนะ
システムアップデート。
โอเคครับเสียฟิกออก คิมมี่ไม่มีฟิกนะ เอาเต่าดีกว่าเพื่อนระยะยืนเขาค่อนข้างดีนะ คูฟ่าเลนกลางครับน่าจะมาเต่า
私は人間ではありませんが、いずれ人間にとって変わるそうです。
ยังดีนะที่ได้
システムアップデート。
ดีนะเพื่อนเราค้ำลึกให้นะครับแล้วก็มีออโรร่าด้วยนะ บนได้นะครับ
私は人間ではありませんが、いずれ人間にとって変わるそうです。
และอยากงัดแฟนนีแต่มันยากนะครับตัวมันค่อนข้างเร็วนะ และอยู่หรือเปล่า
01が私のナンバーですが、残念ながら私は1番目ではありません。
รอคูฟ่าได้นะ
チャージ完了。いつでも任務を開始でき、はあ。
เราบอกว่าจังหวะนี้แทงก็เอาแล้วนะครับ คือถ้าเดินหลุดมานี่เอาหมดนะ
追跡、
ฮานาบิน่าจะมานะครับ
前進、
เพราะว่าเป็นเลนทองด้วยนะยังไงก็ต้องเอาคีปนะครับ
そして殲滅。はあ。
มาได้เพื่อนออร่า เอาฟิกนะ แต่ว่าไทเกียวไม่ได้ตายฟรีนะครับ
レータは私の唯一の仲間です。
ตอนนี้เลนบนคือต้องอยู่คนเดียวนะ เต่าใกล้เกิดด้วยนะครับเดี๋ยวเราวนบัฟอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเต่านะ
命令であれば必ず実行します。
แต่เราต้องระวังคูฟ่านะครับเดี๋ยวเกิดจังหวะแบบเต่าตัวแรกขึ้นมาอีกนี่น่าจะโดนเพื่อนว่าเอาได้นะครับ
気をつけて、レータ。
เอาละล่าเราโลนะครับ ตายไหมเนี่ย โอ้คูฟ่าเขาสุดจริงครับ
セイバー、あれは出来損ないの不良品に過ぎません。
โอเคฟิก ถ้าจะมาน่ามีแค่แฟนนี้ครับ เอาแล้วคูฟ้ายังกลับมาอีก
An ally has slain the turtle. Killing spree.
แฟนนี้ล่างนะตีแมลงอยู่ครับ
追跡。
An enemy has been slain.
อ้าวลูบี้ได้นะ
Launch attack. Killing spree.
เราบอกว่าเข้ามาลึกจัดครับ บัฟแฟนนี้8วิครับ แฟนนี้เขาน่าจะอยู่ในป่านะ
必ず実行します。
อ้าวแล้วอยู่ด้วย เขาน่าจะดักรอเอาบัฟนะครับ
レータは私の唯一の仲間だ。
ไม่เปิด นึกว่าคูฟ้าโดดแล้วตบเลยนะ สวยเพื่อน ไม่ต้องกลับครับ
目標位置を確認。レータが偵察に向かって
อย่างนี้ก็ป้อมกลางฟรีเลยนะคูฟ้าโดนไปด้วยนะครับ
You destroyed a turret.
แฟนนี้ไปบัฟเราหรือเปล่าเนี่ยโอเคครับไม่ไปนะอยู่กลาง แฟนนี้ตัวละครเขาค่อนข้างไวนะเวลาเขาจะแบบว่าไปไหนนี่เดาทางยากนะครับ
チャージ完了。いつでも任務を開始できます。
โดนปิดหลังเพื่อน
追跡、前進、そして殲滅。
กำลังไปเพื่อน โอ้โหแข่ง3เอาสุดนะ ออโรล่าเราจ่ายฟิกเลยนะ
目標位置を確認。レータが偵察に向かっています。
แฟนนี้เขาไม่น่ากล้าเข้าบัฟแล้วนะครับงั้นเราเปิดเต่าเลยแล้วกันนะ
01が私のナンバーですが、
ทิ้งบัฟไว้ก่อนนะครับค่อยไปเอาบัฟนะ
残念ながら私は1番目ではありません。
An ally has slain the turtle.
目標位置を確認。
โดดป่ะคูฟ้า
レータが偵察に向かって
เอาเช็คอย่างนี้ เราบอกว่าตัดสินใจเช็คอย่างนี้ดีหรือเปล่า
レータは私の唯一の仲間です。
กิมมี่ล่างนะครับ
命令であれば
โอเคล่างแตก
必ず実行します。
แต่นี้ damage ไม่พอแล้วนะ ตีเราไม่เข้าแล้วนะครับ combo เมื่อกี้
Our turret has been destroyed. Request backup.
気をつけて、ベータ。セイバー。あれは出来損ないの不良品に過ぎません。
เราไม่อยู่นะ
An enemy has been slain.
ไปนี้เขาน่าจะมาทำเวฟนะครับ
私には
เดี๋ยวดูว่าเขามาหรือเปล่านะเราดักรอครับ
作り物の心しかありません。
โอ้โห แล้วไปอยู่บนไง ถ้าอยู่บนงี้ก็เคลียร์เลยครับ
悪くない。この新しい動力システムは。
มีใครมาหรือเปล่า เราดันสูงได้เลยนะครับ เพราะว่ามีไทเกลเล่นให้อยู่นะ ไทเกลจ่ายอันตีไปแล้วครับ
半端なサイボーグの
บน2 นะเราเปิดหลอดก่อนได้เลยนะครับ ด้วยความที่เป็นอัลฟาด้วยนะ สบายครับ แล้วรูบี้ก็อยู่บนครับ
悪くない。
มาไม่ทันแน่นอนครับ
この新しい動力システム。
คูฟ้าตัดสินใจมาครับแต่ช้าไปนะ
Slain Lord. Initiate retreat.
เดี๋ยวเพื่อนสั่งถอยก่อนนะ เพราะว่าหลอดยังไม่มาครับ บวกไปก็ฝืนนะ
半端なサイボーグのくせに。
Initiate retreat.
ระวังเสียก่อนนะ อ้าวแล้วไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง แต่นี่กลับเลยครับ เราดันให้หลอดไปชนป้อมได้ก็โอเคนะ
01 が私のナンバーです。残念ながら、私は一番目ではありません。
ตอนนี้ป้อมยังไม่ระเบิดนะครับ
チャージ完了。いつでも任務を開始できます。
ขอสักนิดนึง เอาคูฟ้าโดดพลาด ไม่โดน โอเคครับ ถอยครับ อย่างน้อยก็ได้สะกิดป้อมนิดนึงนะ เพื่อเราเสียเร็วไปนิดนึงครับ
半端なサイボーグのくせに。
เอางี้โดนนะเพื่อน อ้าวฮานาบิติดแข็ง
は
คุ้มเฉยครับจังหวะนี้ เมื่อกี้คูฟ้าโดดนะครับเพื่อนพยายามตามนะ
Launch attack! Your team destroyed a turret.
เอาล่างคีบเข้าครับป้อมระเบิดไปแล้วด้วย กะจะลองงัดแฟนนีนะครับ ถอยเลยเพื่อน ไทเกียวเราโลแล้วนะ แต่แข็งสวยนะครับ แต่จังหวะมันฝืนเล่นไปหน่อยนะ มีรูบี้ด้วยครับ
Initiate retreat.
แฟนนีทำบนนะ คือเขาจะเอาสักป้อมแหละ
Initiate retreat. Rampage.
チャージ完了。いつでも任務を開始できます。
แยกดัดล่างว่าแฟนนี ต้องบอกว่าเข้าบัฟลำบากนะครับ เขาเลือกที่จะไม่เข้าบัฟนะ
目標位置を確認。ベータが偵察に向かっています。
ปล่อยเลยก็ได้นะเพื่อนบัฟอะเพราะว่ายังไงเราเอาหลอดดีกว่านะ ไปห่วงบัฟเขามากเกินไปครับเดี๋ยวจะโดนเขาเปิดก่อนเอานะ อ้าวคูฟ้าโดดมาอย่างนี้เอาคูฟ้าก่อนเลยครับ
セイバー。あれは出来損ないの不良品に過ぎません。
An ally has slain Lord.
เอาแล้วหมด
Legendary.
ตามสูตรครับ คูฟ้าจะเกิดนะ
Destroyed a turret.
งัดแฟนนี้นี่มันยากจริงๆต้องบอกจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
半端なサイボーグのくせに。
Legendary. Godlike.
รูบี้รวบสวยนะ
Has been
แล้วฟิกพอดี
Your team destroyed a turret.
アップロード。
โอ้โหไม่รอด ลูงี้หน้าปาดดูดเลือดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกดแข็งนะ
Shut down. Enemy double kill.
ยิงไปเพื่อน
Killing spree.
ยังดีนะมีหลอดตีครับ
Victory!
ตานี้ค่า 14 นะครับ ตาย 2 แล้วก็ assist 8 นะทำ damage ไป 60,000 นะครับ ตีป้อมไป 17,000 นะ แทงไป 65,000 นะครับ แล้วก็เข้าร่วม fight 79%นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.